คดีนี้ไปดูสามีกับเรื่องเร้นลับลับมาก
ครับ สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจประเสริฐคุณเกษมศักดิ์ครับผบหมู่งานสอบสวนสภ.โคกขามนะครับ ได้รับเงินปันผลมา หมื่นห้าพัน นะฮะ
คุณตำรวจได้รับเงินปันผลมาตั้งหมื่นห้าแหมเงินพิเศษอย่างนี้เมียไม่รู้ครับต้องซ่อนครับไม่งั้นไม่ได้ใช้นะเนี่ย
ได้เงินปันผลมาหมื่นห้า ซ่อนที่ไหนดีวะ
ยังไง
เฮ้ยเอาวะ ซ่อนในรถนี่แหละ
ซ่อนในรถเมียคิดไม่ถึงแน่นอนล่ะครับ
ในเก๊ะนี่แหละวะ
ยัดไว้
เมียหาไม่เจอแน่นอน
เก็บเสร็จซ่อนเสร็จสบายใจ
พี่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  พี่
อะไร
พ่อมาเข้าฝันบอกว่าจะให้โชคฉัน
อ่ะเหรออ่ะได้ยัง
ขอกุญแจหน่อยสิ
ฮะพ่อกับกุญแจรถมันเกี่ยวอะไรกันนะ
พ่อบอกว่าให้มาที่รถจะเจอเงินหมื่นห้าสา
ฮะ
ธุขอให้เจอจริงๆเถอะ
ไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะ เจอแล้ว ฮ่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเงินจริงๆด้วย พ่อจ๋าพ่อเจอจริงๆแล้วเจอเงินจริงๆแล้วพ่อนี่สุดยอดจริงๆเลยขอบคุณมากๆนะพ่อนะ
เวรกรรมสามกรรมบาทเลยเอ้าขอบคุณพ่อทำไมขอบคุณคุณสามีเถอะว่าแต่คุณสามีเนี่ยยังไม่รู้เลยนั้นน่ะ
โอ้ยหนูโชคดีจังเลย
โชคดีอะไรจ๊ะ
พ่อมาเข้าฝันบอกว่าจะเจอเงินในรถหมื่นห้าก็เจอจริงๆด้วย
นั่นไงตกใจเลย
เจออะไรนะเจอเงินหมื่นห้า เจอที่ไหนเจอในรถในรถ โอ้ยพี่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 โอ้ยพี่พี่ดีใจดีใจดีใจจนพูดไม่ออกเหมือนฉันเลยใช่ไหมล่ะ
ดีใจแทบตายเลยว้าย
พี่พี่ดีใจดีใจดีใจจนพูดไม่ออกเหมือนฉันเลยใช่ไหมล่ะโอ้ยดีใจจนน้ำหูน้ำตาไหลเลย
งานนี้ไม่ร้องไม่ได้แล้วเขาเสียใจคุณเมีย
โอ้ยพี่จ๋า
ทั้งปีเลยทั้งปีเลย
เออเงินนั่นน่ะทั้งปีเลยเชียวไปลวกแล้ว
อุ๊ยตาย อุ๊ยดีใจจนเป็นลมเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหน่าสงสารไม่รู้จะโทษใครดีโทษที่ซ่อนไม่ดีหรือว่าพ่อเจ๊แกแม่นเอางี้โทษรถละกันรถมันเลวเก็บเงินไม่อยู่โอ้ยเรื่องนี้เศร้าจัง
ก็เก็บตังค์ไว้ที่คอนโซลนะฮะเขาฝันว่าพ่อเขามาบอกว่ามีตังค์อยู่ที่รถให้ลูกเนี้ยไปเอาตังค์ที่รถนะฮะขอกุญแจรถบอกไปที่รถหมดเลยครับ
คุณตำรวจโชคดีสองเด้งเมียฝันแม่นกับพ่อตาเฮียนครบเลย
ขอขอบคุณดาบตำรวจประเสริฐคุณเกษมศักดิ์ผู้บังคับหมู่งานสอบสวนสภ.โคกขามจังหวัดสมุทรสาครเจ้าของเรื่องพ่อมาเข้าฝันบอก